ก็เป็นการฉีดยาแบบ Superolateral Portal นะครับ ตอนแรกก็คลำลูกสะบ้าก่อน อันนี้คือขอบบนของ patella นะครับ นี่คือขอบข้างของ patella นะครับ ลากเส้นตัดกันก็จะได้หัวมุมขอบบนเนาะ คลำลูกสะบ้า พยายามลอง mobile patella ดู เราจะได้ sense ว่าลูกสะบ้าอยู่ตรงไหน ยาเนี่ยจะเข้าตรงใต้ต่อบริเวณ ขอบบนนี้พอดี มันจริงๆมันมีเป็นเหมือนเป็น soft spot ให้เราเห็นอยู่นะครับ ก็พ่นยานิดนึงครับ โอเค นิดเดียวนะครับคนไข้ เข้าไปก็จะได้ sense ว่ามันผ่านแคปซูลเข้าไปนะครับ แล้วก็เข้าไปอยู่ใต้ต่อ patella ถ้าเกิดว่ามันเข้าพอดีเนี่ยมันจะไม่สะดุดอะไรเลยเนาะแต่บางรายยอมรับว่าถ้าเกิดว่า มันยากนิดนึงมันจะเฉียวเฉียวผิวนิดนึงนะครับแต่ต้องพยายามอย่าไปให้มันเฉียวเพราะว่าคนไข้เจ็บ แล้วก็ ถ้าจะให้ดีก็คือลองดูดดูแต่บริเวณนี้บางทีมันไม่มี joint fluid มาให้เราดูดเยอะมากนะครับ ก็ใส่ sense ที่เวลาที่ยาเข้าเนี่ย แต่ถ้ายาเข้าเนี่ย smooth เลยไม่มีอะไรเลยนะแบบว่าเหมือนเราฉีด ได้ลื่นแล้วคนไข้ไม่ได้เจ็บปวดอะไรเนี่ยยาเข้า แต่ถ้าคนไข้เริ่มรู้สึกแบบเอ๊ะมันเจ็บผิดปกติเนี่ยหรือยาที่เราพุทเข้าไปเนี่ยเรารู้สึกเลยว่ามันตึงมือเกินไปเนี่ยนิดนึงก็หยุดได้เลยนะครับแสดงว่ามันไม่เข้าต้องขยับเข็มครับ ตอนถอนเข็มก็เบาๆนิดนึงนะครับบางคนถอนพรวดเดียวเจ็บเนาะตอนถอนปลายเข็มเนี่ยนิดเดียว ปล่อยนิดนึงนะคนไข้จะรู้สึกสบายนิดนึง เสร็จแล้วนะครับ